ผมว่าคำขอผมได้ผล โดน โดนไหมโดนไหมเต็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 ม โดนเต็มเต็มเลยทุกคน ผมล็อกมันได้แล้ว ตอร์ปิโด ผมกำลังจะพุ่งไปหามัน ขอให้อย่าเพิ่งดำน้ำก็แล้วกัน มันยังไม่ดำมันยังไม่ดำ ผมเห็นว่ามันกำลังจะดำน้ำ โดนไปเลย มันกำลังจะพังแล้ว ตอร์ปิโดอีกลูก โอเค โดนเออจะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดอีกนิดอีกนิดตอร์ปิโดอีกแค่ลูกเดียว ตอร์ปิโดอีกแค่ลูกเดียว ตอร์ปิโดอีกแค่ลูกเดียวมันก็จะพังแล้ว ตอร์ปิโดลูกสุดท้ายปิดฉากมัน ไม่ต้องกระสุนสำรองแล้ว จัดการมันได้เลย ตอร์ปิโด โอ้ไม่โดน งั้นตัวผมเองก็ได้ ไปไหนมานี่มานี่ มานี่เลยมานี่เลย ไปไหนฮะไปไหน โอเค เวลาฝึกปะทะเรือดำน้ำ โอ้ยมันยิงมันยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันดำได้ลึกกว่าผม ผมต้องล็อกมันไว้ล็อกมันเตรียมนี้ ยิง โอ้กระสุนหมด สำรองกระสุนมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันต้องฟังสิ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดิ เลี้ยวเต็มกำลังเลย ผมต้องเลี้ยวเต็มกำลัง เอาตามตรงสู้กับเรือดำน้ำสนุกมากทุกคน ขึ้นไปเหนือน้ำซะ ขึ้นไปเหนือน้ำ โอเค โดนแน่อันเนี้ยอันนี้โดนแน่โดนเต็ม โดนเต็มเลยอันนั้นโดนเต็มเลย เออ ชนะแล้วทุกคน เยี่ยมยอด โอเค อย่างที่ผมบอก part แรกจบแล้วครับ บ๊ายบาย